สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องเช็คแชมป์มอเตอร์ Channel เนาะ วันนี้ก็พบกับแปมและพี่ปอนเช่นเคยนะคะ วันนี้แปมจะพาทุกคนนะคะ มาชมรถหัวลากที่เข้ามาใหม่และเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะคะ จะมียี่ห้ออะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกัน ซึ่งวันนี้มันไม่ได้มีหลายยี่ห้อเลย มันจะมีแค่ยี่ห้อเดียวเท่านั้น
โอ้ยไม่น่าพูดก็พูดอะไรเลย
<laughs> แล้วก็พูดเหมือนทำว่ารถเราเข้ามาหลายยี่ห้อ
เออ
แต่คือมันเข้ามาแค่ยี่ห้อเดียวไง
<laughs> รอบนี้พามาดู
ฮีโน่นะคะ
Hino ซีรีส์นะ
ตัวซีรีส์ทั้งหมดมีหนึ่งสองสามคันหนึ่งสองสามคันนะคะ
เฮ้ยมีคันเดียวซีรีส์มีคันเดียว
เอาเอาแป้งไงแป้งแป้ง
อ่าอันนั้นเป็นเมกานะครับสองคันเป็นเมกาสามร้อยยี่มีคนขอมา
อ่า ก็จะมีตัว ใช่ มีตัวซีรีส์อยู่หนึ่งคันนะคะจะตัวนี้จะเป็นสามร้อยแปดสิบแรงม้ารถปี ขอดูโพสนิดนึงนะคะ รถปีห้าเจ็ดนะคะ
ห้าเจ็ด
คันนี้ความพิเศษของมันก็คือมันจะมาพร้อมกับเครน
ครับเครน
เครน
เครนยี่ห้อ เอ็กซี
เขา
เอ็ม จี
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เครนพับ
เครนพับใช่ไหม
ใช่เครนพับเนี่ย
กี่สิบตันนะ
ใช่ครับสิบตัน
สิบตัน
นี่ ตอนนี้คือระบบยังมาไม่ครบนะ
ยังไม่ครบนะคะ
ไม่มีโดนถอดอะไหล่ก่อนมาแล้ว นึกว่าจะใช้ได้ดีใจหมดเลยโอ้
นึกว่านึกว่าเราจะได้เอามาใช้งานปรากฏว่าใช้ไม่ได้
ใช้ไม่ได้ไม่มีปั๊มเมน
ใช่
ปั๊มเมนก็ไม่มี เห็นไหม ปั๊มสวิงก็ไม่มี นะครับ
ก็คือไม่มีอยู่สองสามอย่างใช่ไหม
แล้วก็วงเดือน แตกทีนี้โอ้ ใช้ไม่ได้
อืม
นะครับ อดเลยทีนี้ไม่อดเล่นให้ดู
ว่าจะ
นะ
ว่าจะโชว์ซะหน่อยว่าเรามีของเล่นใหม่เข้ามาปรากฏว่าเล่นไม่ได้
ใช่มีของเล่นเลย เล่นไม่ได้อดเล่นเลยไม่แบบ เครนนี่ใหญ่โตเนี่ยสิบตันนะครับเอ็กซ์
อ่าเออใช่
ซี เอ็มจี
มันมันใหญ่มากเลยนะ
อ่ายี่ห้อนี้เป็นแนวหน้าของของจีนเลยก็ว่าได้ครับ เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี นี่
ไปเดี๋ยวเราดูคันนี้รอบๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวแบบจะแจ้งราคาและรายละเอียดการเก็บงานของ สามแปดศูนย์ Series ห้าร้อยนะคะ
ครับนี่
มาดูรอบๆเอ๊ะได้ข่าวว่าคันนี้เลขไมล์น้อยปะ
ตัวนี้ เลขไมล์แค่แสนสี่นะครับแสนสี่
แสนสี่เนาะ
แสนสี่หมื่น
ว่าหนู แสนสี่หมื่นอ่าโอเค
ใช่ครับรถปีห้าเจ็ดเนาะ
ได้
นี่ดูสภาพข้างๆก่อนแล้วกันนี่เลย
สภาพเหมือนมันมาแล้วเรายังไม่ได้ทำอะไรเลยสักอย่างแม้แต่ล้าง
ครับ ยังไม่ทำอะไรเลย
แม้แต่ล้างก็ยังไม่ได้ล้าง แค่ลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกไปนิดหน่อยเองแค่นั้น
ใช่ไม่ล้างไม่อะไรเลย ครับ สติกเกอร์เดิมนะ ไฮสปีด เนี่ยโดนโดนโดน
โดน
ลอกสติกเกอร์
โดนแถบเหลือง
แถบเหลืองกินไปแล้วสีจริงเรียบร้อยนะ
ทำได้ทำได้
ติดไว้นานๆก็เป็นแบบนี้แหละทุกคันเลย
ทุกคัน
ระวังไว้ให้ดีนะ สีเหลืองๆเนี่ยโอ้โหตัวกินสีเลย
มันแน่นไงกาวมันดี
อ่ายิ่งยิ่ง สาม เอ็ม เนี่ยไม่ต้องถาม
แน่นมาก
โอ้โหแน่นมากครับ
ก็สำหรับคันนี้นะ เดี๋ยวแปมแจ้งราคาไปทีเดียวเลยแล้วกันเนาะราคานะคะ ราคาที่ตั้งไว้รถปีห้าเจ็ดเลขไมล์อยู่แสนสี่นะ ราคาอยู่ที่สองล้านสองแสนบาทถ้วนนะคะ ใช้เงินดาวอยู่สามแสนใช้สี่แสนพร้อมประกันนะคะ ก็จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ล้านเก้าส่งค่างวดอยู่ประมาณ ห้าหมื่นสี่พันกว่าบาทสี่สิบแปดงวดนะคะ
สี่สิบแปดงวดนะ
ราคานี้ราคานี้นะคะก็คือจะเก็บงานให้ ทั้งหัวนี่แหละ แล้วก็จะใส่ยางยางใหม่ให้สิบเส้นแล้วก็เครนที่เราเมื่อกี้เราบอกว่ามันใช้ไม่ได้เนี่ยก็คือเราจะเก็บให้นะคะเราจะซ่อมให้ให้ลูกค้าใช้งานได้ปกตินะคะ
ใช่ครับใช้ไม่ได้ ซ่อมให้ใช้ได้เนาะ คันนี้เหมาะมากเลยไปวิ่งหางซาลี่ขนเสาไฟเนาะ
อ่าอ่าได้ได้
ขนพวกเสาคานสะพานอะไรพวกนี้
อืม
เหมาะเลยแรงมาก็ได้ด้วย
ใช่ก็สามร้อยแปดสิบเลย
สามแปดศูนย์ ใช่สามร้อยแปดสิบแรง นี่พาดู บอกละเอียดครบละพาไปดู ภายนอกรถก่อนแล้วกัน
อ่าไปดูนอกให้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวภายในเราค่อยดูทีเดียวพร้อมเลขไมล์เนาะ
นี่ครับ สวยๆนะรถ ให้จอดนานนะ
มาสตาร์ทได้ปะ
นานไม่นานก็ดูรังนกขึ้นนะ <laughs> นี่นกแล้ว
ก็จอดนานแหละ
นี่ตัวนี้น่าจะประมาณกี่ปอกเนี่ย
อะไร
สี่ปอกนะ เคนสี่ปอก นี่ สภาพ เดิมจัด ไม่ต้องล้างลงล้างกันแล้ว ขายแบบนี้ก่อนแล้วกัน
ถ้าใครที่แบบชอบดูรถเดิมๆก็จะมาดูในสภาพอย่างนี้แหละ เนี่ยแหละเห็นเห็นความชัดเจนที่สุด
ใช่นี่สภาพชัดเจน เดี๋ยวมากงมาเก็บงานอีก
แล้วแต่บางโคนก็ยังแตกมาแบบเนี้ย
อ่านี่แต่
ไฟเลยไม่มีอะไร
บางคนเดิมมันนั้นเนี่ยฮีโน่ บางคนบางคนเดิมเนี่ย
แต่ปีห้าเจ็ดเนาะเลขมาอยู่แค่แสนสี่นี่ถือว่าน้อยมากเลยนะ
น้อยน้อยน้อยเพราะมันวิ่งงานเฉพาะกิจนะ ตัวนี้มันออกแบบมาเพิ่ง อ่าวิ่งงานเฉพาะกิจมัน นี่พาพาไปดูภายในครับ อ่ะนี่ดูหลังก่อนแล้วกัน นั้นหลังเดิมนะ ตะขุงตะเข็บเดิม หัวบาง มีแค่ด้านหน้ากระจังหน้าที่มันโดนกระแทกนิดนึงนะ
เก็บได้เราเก็บได้อยู่แล้ว
อ่าเก็บให้ได้เอามาดู เฟืองท้ายก่อน สี่จุดแปด เจ็ดห้า เท่าไหร่ แปดสามเก้าเออแปดสามเก้า
เป็นเฟืองเร็ว
อ่าเฟืองเร็วครับตัวนี้ นี่ไปลงภายใน
อ่ะดูเลขไมล์เลขไมล์ซะหน่อยแล้วก็ฟังเสียงเครื่องซะด้วย
นี่ ใช่ใช่ครับพาดูเลขไปด้วย ภายในสวยเบาะเดิมนะจ๊ะ นี่ ภายในสวยนะครับ อ่าดูเลขใหม่ครับ ทำไมมืดจัง
เห็นไหม
อ่าหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันกิโลนะจ๊ะ มาจะตาร์ทให้ฟังกัน
พี่ลูบฝุ่นก่อนก็ได้นะบางทีมันจะไม่เห็น
เออไม่เห็นเลยเนี่ย
เอายังไม่ได้ล้างไง
ติดฝุ่น นี่ ไม่มีไฟเครื่องเครื่องจงเครื่องโชว์นะจ๊ะแอร์เย็นเจ็บเลย ว้าว ดูเกียร์ อ่าลงไปเต็มเกียร์เข้าไม่ได้ อ่า เสียงพอนะจ๊ะรถ อ่า ราคาสองล้านสองเนาะ
สองล้านสองแสนบาทถ้วนค่ะ
มา พร้อมกับเครนพับ สี่ปอก
ใช่แต่ละ
ของยี่ห้อ XCMG สิบตัน
ใช่แต่ราคานี้ก็คือว่าถ้าเกิดแบบ อยากได้ตัวรถอย่างเดียวก็มาคุยกันที่เช็คแชมป์นะคะมาที่นี่เท่านั้นนะ
ใช่ครับ มาคุยกันได้
ต้องมาที่หน้าร้านเท่านั้นนะคะ จะเอาหรือไม่เอาก็มาว่ากัน
อ่า มาไปดูกันได้
เอาไม่เอานี่หมายถึงว่าเครนนะ เครนนะ
<laughs> ถอดให้ได้หรือเปล่า
ขอให้ได้ทำได้นะคะ
อ่าถอดได้เนาะ เก็บงานเหมือน เหมือนออกจากศูนย์อะ ยางใหม่ให้ด้วยแค่ไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้
ใช่ ของเหลวเราไม่ได้ทำให้นะคะ
ครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าไม่ได้ทำให้แค่อย่างเดียว ที่เหลือเราทำให้หมดเลย
ทำให้หมดให้มันสภาพสมบูรณ์แบบที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เนาะแต่ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
ครับ
ไม่ใช่รถใหม่นะคะ
<laughs> นะ
รถมือสองต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย
อืมมา
ก็เดี๋ยวจะพามาดูอีกสองคันนะคะ เป็นเมกาเนาะเป็นเมกาฮีโน่เมกาสามร้อยยี่สิบแรงทั้งสองคันนะคะรถปีเดียวกันปีห้าสิบและปีห้าสิบนะคะ
ครับ
ก็ราคาที่ตั้งไว้จะเป็นราคาหนึ่งล้านสองแสนบาทถ้วนนะคะ วันนี้มีแต่ถ้วนๆทั้งนั้นเลย
สองล้าน ล้านสอง เอ๊ะ ทำไมเขา เดี๋ยวครับ ถามว่าทำไมแพงจัง ใช่ไหม
เพราะว่าเราเก็บงานให้
ราคา ใช่
เก็บงานให้ในลักษณะอย่างนี้ยางใหม่สิบเส้นนะคะแล้วก็เก็บรายละเอียดนู่นนี่นั่นให้ภายนอกภายในให้แต่ของเหลวไม่ได้ทำก็ราคาสำหรับสองคันนี้ราคาอยู่ที่ล้านสองนะที่แปมแจ้งไปเมื่อกี้นะคะ
ครับยังไม่สิบเส้นเนาะ ครับ นี่
ใช้เงินดาวอยู่สองแสนนะคะ ส่งค่างวดก็ อยู่ประมาณสองหมื่นแปดดาวสองใช้สามส่งอยู่สองหมื่นแปดนะคะ
อืม ประมาณนี้บอกคร่าวๆเนาะ เนี่ย
แต่ว่ามีคน
คัน
request ว่าให้ถ่ายภายในให้ดูด้วย ขอดูภายในหน่อย
อ๋อ ได้ได้ มีคนขอมา พอดีเลยมีสองคัน ไอ้คันขวามือนี่เพิ่งทำสีเสร็จนะ
ก็เหลือเก็บ
อ่า เก็บภาย
ไฟฟิล์ม
ใช่ครับ
ยาง ซึ่งยางเนี่ยเราก็ต้องเก็บให้ว่ามันเป็นยางพันนะ
ครับ ยางติดรถมาเลย
รถมา
นะ ส่วนด้านซ้ายนี่คือเก็บเกือบหมดแล้ว เก็บเกือบหมดแล้ว
เหลือไฟ
อ่าไฟพวกอะไรครับ
ก็อะไรเล็กๆน้อยๆ
ภายวงภายใน นะ อันนี้คือ เกือบจะพร้อมวิ่งอะนะ เนี่ย ดูสภาพเด็บ คือทั้งสองคันนี้เราเก็บแบบ
อ้าว อ๋อใส่แล้วนี่
อาบน้ำเลยนะ
พอแล้ว
อาบน้ำทั้งคันเลย
อาบสิอาบน้ำทั้งคัน
นะครับใส่ สะดุงสล่างนะพวกนี้ ยางใหม่สิบเส้น บิสโตน
หน้าบิดโตนหลังยังจีนะคะ
นะครับ นะ นี่ดูด้านหลังก่อน แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้ว ครับ เก็บสนมสนิมให้ ออกไปสวยๆหล่อๆนะครับ ทุกคันจะออกจากเช็คแชมป์เนาะ
ถ้าไม่สวยไม่หล่อก็ไม่ใช่เนาะ
นี่ ไม่ใช่เช็คแชมป์แล้วกัน
ไม่ใช่เราไม่ใช่เราแล้วถ้าไม่มีบังฝุ่นก็ไม่ใช่เราด้วยเราต้องใส่บังฝุ่นของเราเท่านั้น
<laughs> นี่ ใช่ บางฝุ่นเด่นมากเลย มองเห็นไกลๆ
เด่นมาก อันนี้เป็นแบบเดิมอันนี้เป็นแบบใหม่นะคะ
ครับแบบใหม่
ใส่แบบใหม่มา
แบบใหม่ก็ต่างกันตรงเส้นไหม
ต่างแค่นี้เองแค่เต้น
เส้นสีเนาะ
แค่นี้เอง เพิ่มความลูกเล่นมานิดนึง
ใช่นะ นี่ครับ ยาง ยางเดิมหมดเลยนะ
มันเป็นยางพันเนาะใช่ไหม
ใช่ ยางยางพันทั้งคันเลย เนี่ยซุ้มลมซุ้มหลองเก็บมาหมดแล้ว
เหลือเปลี่ยนยาง
แชสซีก็
เก็บได้ แต่เก็บเป็นจุดๆเอา
แชสซีไม่ได้เก็บนะ ใช่ผมยังไม่ได้เก็บสีดำเอ้ยเก็บสนิมนะคือให้ลูกค้ามาดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวเก็บให้ได้นะ
ถ้าอยากให้เก็บเราเก็บได้แต่ว่าเก็บเป็นจุดๆจุดตรงที่มันเป็นสนิม
ใช่ครับไม่อยากให้เก็บหมด
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวรถไม่สวย
เดี๋ยวไม่สวย
ใช่ไม่สวยเดี๋ยวว่ารถดุงรถโดนมา นู่นนี่นั่นเนาะ
เปล่าไม่โดน
ครับเดี๋ยวลูกค้าว่าให้ดูนี่
อ่ะเราดูภายในคันนี้กันนะคะรถปีห้าศูนย์ไม่ต้องมันเลขไมล์ไม่ต้องไปพูดถึงมันเนาะ
เด็กใหม่มัน
หลัก
หลัก
อยู่แล้ว
จะแตะล้านอยู่แล้ว เพราะหน้าจอมันบางครั้งก็สามสี่แสนมันไม่น่าเชื่อครับ <laughs> นอกจากรถเก่าจอดจริงนะ
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งของเราก็เคยมีเข้ามานะเก่าจอดจริงอะ
นี่ภายใน อุ้ยเก่าจอดนี่ราคานี้ไม่ได้นะ
ราคาไม่ได้ราคานี้ไม่ได้ด้วย
ใช่ราคานี้ไม่ได้เลยนะ เผลอๆนี่ร้านกลางๆอะนะ
ใช่
ตัวนี้
อันนี้ก็คือเมื่อกี้ให้ดูสภาพภายในแล้วเรียบร้อยนะคะถ้าเดี๋ยวมาดูภายในคันนี้
ครับ ครับมาดูภายในคันนี้ไม่ต่างกัน
มามา
แปลงเป็นซีรีส์ห้า สาม ดี สี่
ลูกค้ามองมาไกลๆคิดว่าตัวสามร้อยสี่สิบสี่หรือเปล่า
เปล่าเลยครับนี่
สามร้อยยี่จ้า
นี่เออแต่คันนี้มันแปลงมาเนี่ย ภายในมันดำแล้ว
แปลงมาหมดแล้ว
อันนี้แปลงมาเป็นเอ่อซีรีส์ห้าแล้ว ภายในดำเบาะดำนะแต่คันนั้นยังเป็นสีเทาเหมือนเดิมเป็นเมกา
จ้ะ
นี่ผ้าปูเป็นสีดำหมดแล้ว นี่
อันนี้เจ้าของเก่าเขาน่าจะทำมาแล้ว
ใช่แปลงเป็น ซีรีส์ห้ามาแล้วข้างภายใน นี่สวยๆทั้งคันเลย
ก็สำหรับ ใช่ค่ะสำหรับท่านใดที่หา Hino Mega สามร้อยยี่สิบแรงอยู่เนาะแวะเข้ามาชมได้นะคะเราจะมีสองคันเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะณตอนนี้จะยังไม่มีเข้ามาถ้าเป็นตัวสามยี่นะคะมีอยู่แค่สองคัน
ใช่ครับ
รีบมาเนาะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
สองคันนี้ก็ล้าน
สองล้านสองเท่ากัน
สองแสน เป็นยงเป็นยางเก็บงานให้
ส่งงวด ใช่ส่งงวดอยู่แค่สองหมื่นแปดเองนะคะเฉพาะหัว
อ่าสองหมื่นแปดเนาะ มีให้เลือกสองรุ่นตัวนี้เป็นของซีรีส์ห้า
ใช่
อ่ามีสามแปด ด้วยคันหนึ่ง
ใช่
เนาะมาเลือกกันดูแล้วก็
สามยี่อีซูซูเนาะเรามีหลงอยู่คันนึงปะ
มีมีคันหนึ่ง
อีกคันนึงเนาะถ้าลูกค้า
แต่ว่าเป็นเป็นเป็นเครื่องเอ่อฝาฝาแดงอยู่
ฝาแดงปีสี่แปด
ปีอ่าสี่แปดไอ้สี่เจ็ดหรือสี่แปด
สี่แปดหนูดูหน้าเล่มมาสี่แปด
อ๋อสี่แปดน่าน่าน่าจะ จดลากจดเนาะ
อืมแต่ถ้าลูกถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดหา เป็นตัวสามยี่อีซูก็ทักไลน์แบบมาได้นะคะเดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูเบื้องต้นเนาะ
ครับราคาเท่ากันเลย
ถ้า เท่ากันเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
เท่ากันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้เรียบร้อยนะคะก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวเบอร์แปมและเบอร์พี่ทิพย์เดี๋ยวให้พี่ปอนทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ
ครับ ครับแล้วเจอกันเนาะ
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ